สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ทำอะไรนะครับอะไรนะเอาะไม่เข้าใจโอเคครับกูไปทดลองพูบาลลงนี่เลยสำเนาเออทดลองพูบาดันซอดเข้าไปในเลนอยู่แล้วอ๋อ,อ,อพี่พยายามที่ให้แฟนบีเดนที่บางกอนนะครับแล้วก็มาลุพูแฟนบีเดนกูนลงเ,เนี่ยววนะเานาะโอเคจ้จบแล้วมาเออบล้วก็เออ,อวะ ตอนดดอออตนี้เรชใช้ไาห่าบอกไปตั้งแต่แฟนทั้งหมเนาะอ่กาวจาบูชากูทีนี่ตั้ง่เราเ้าก็หูน,น้องเนี่ยชยละละอบเราเราแบชอบเราพี่่าพี่จิบขาดแต่ว่าพี่พยายามที่ให้อ่าพบแกนที่ต่างกอนนะครับแล้วส่วกูลิจินี่เราจะาไว้เลยทับเนที่น่เราไม่ได้ลิจินอ๋อพี่พยายามมากนะ โอเคกูอกูเป็นนักบวมาการว่าสิ่งนีุ้ดขนาดโอ้โหกวมีอว่จัะบอโอเคอนเนเอ่ดีเนออว่าอ่าโอเคครับพี่อย่าให้ความสุขที่ทุกคนนะครับนี่ก็จะต้องมัหน่อยใจครับอ่าโอเคครับพี่สนุกไหมครับที่ พบกแกนที่ทุกคนนะครับรูรีเนทด้วยว่ากูรู้นี่อะไรั้เนั้นโอเคคลพี่อยากพบแกนที่ทุกคนนะครับโอเคครับโอ้โหทเราเชนทายจะก็ลงดีจะลงดงลงมาจบเลยอะโอเคครับกินข้าวเลยกินแล้วเนาะมาใช้ โอเคไม่เข้าใจอ่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมครับสบายดีไหมพี่เรียกเขานะครับรุ่ยชิระคือเมี่อเออฮัลรักคนครับรักคนครับโอเคครับพี่รักทุกคนนะครับทุกคนนะขอได้โอเคโอเคแต่ว่าพี่พียร์ยังที่ชั่วมองแล้วนะครับอืมะกู ကိမလည်းလေးကြည်နေပါဘောเนาะဟုတ်ကဲ့မနေ့ကလည်းကြည်နေတယ်ဓမ္မ၆တော့နည်းနည်းလို့ပါတယ်နည်းနည်းလို့ပြန်တော့နေစောဟုတ်ကဲ့အခုဟုတ်ကဲ့အခုလို့ရှင်ရေထိုင်းပြည်သက်တွေကိုဗမာပြောရှင်းသေးလဲခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ပြောရှင်းနေလဲဆိုတော့အဲအလုံးနဲ့ကျွန်တော်အရန်တွေ့နေရဲ့လို့ပြီးတော့ဒီအခုကျွန်တော်စုံပါ ออก gas ทั้ีโน่ออก gas ทั้งวีโน่ฉนเอาออก gas นั่นยังไม่พ